สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีเมษลัคนาเมษ สำหรับคนรอรักเก่านะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ว่าคนรักเก่าของคุณนะคะ มีแบบว่าสถานการณ์เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาคิดยังไงกับเรา เขารู้สึกยังไง มีเกณฑ์จะได้วนกลับมาไหม อย่างที่บอกนะคะว่า มันเป็นคลิปสำหรับคนรอเนาะ ส่วนคนที่ไม่ได้รอคนเก่า ไม่ได้สนใจ ไม่ได้แยแส move on เรียบร้อยแล้วก็ข้ามคลิปคลิปนี้ไปนะคะ เพราะว่าอธิษฐานมาก็ตรงตัวเลย บางคนแบบว่าไม่ได้รอก็เข้ามาดู แต่อยากจะบอกว่า ทำออกมาสำหรับคนที่เขายังรอคนเก่าอยู่นะคะ โอเค เรามาดูสถานการณ์ซิคนรอ สถานการณ์คนรอรักเก่านะคะ เป็นยังไง King of Pentacles แปดเหรียญ Wheel of Fortune เหมือนตัวคุณนะเริ่มปรับตัวตัวเองได้แล้วนะ เหมือนตัวคุณนะเริ่มปรับตัวได้แล้วนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้ move on นะคะ ชาวธาตุดินเนี่ยจะมีอิทธิพลต่อความคิดความรู้สึกของคุณ หรือสถานการณ์ตรงนี้นะคะ ก็คือชาวมังกร พฤษภ หรือกันที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ Lovers นะคะ ชาวเมษคนรอบางคนเนี่ย มันจะไปเจอกับคนถูกใจนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอคนใหม่นะคะ ที่เป็นคนถูกใจ แบบว่า อาจจะคล้ายคนเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้คุณรู้สึกแบบว่า สดชื่นอีกครั้งหนึ่งในเรื่องราวของความรักนะคะ มีการที่จะ move on มีการที่จะแบบว่า มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ ใน ในเรื่องราวของความรักของคุณนั่นเอง น่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีด้วยนะ มันไม่ใช่ทิศทางที่แย่หรอกนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูคนรักเก่าของคุณนะคะ สถานการณ์เขาเป็นยังไง อย่างไรก็ตามนะคะ ไพ่มันก็สามารถที่จะสลับกันได้ อ่ะ เรามาดูซิ สถานการณ์ของเขาเป็นยังไง สองไม้เท้า The Star เจ็ดถ้วย Judgment นะคะ แล้วก็สามเหรียญนะ เขามีคนคุยนะคะ เขามีคนคุย แล้วก็มีมากกว่าหนึ่งคนด้วย เป็นคนฮอตแหละ ฮอตยังไงก็ฮอตอย่างนั้น ฮอตเหมือนเดิม มีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนนะคะ ไม่เปลี่ยนจากเดิมเลย อืม สถานการณ์เขาก็ไปเรื่อยๆนะ เหมือนคุยไปเรื่อยๆอ่ะ ไม่ ไม่ได้ได้คบหรือว่าไม่ได้ commitment นะ แต่ไพ่มันไม่ได้ขึ้นในลักษณะของการ commitment แต่มันเป็นลักษณะของการศึกษาดูใจนะคะ คุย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 คนนั้นคุยคนนี้ ยังเลือกไม่ได้ว่าจะคนไหนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ก็ยังเรียงลำดับไม่ได้เลยว่าคนไหนสำคัญที่สุดนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูความรู้สึกนึกคิดของเขานะคะ ที่มีต่อคุณนะ เขายังคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่าคะ หรือเขาลืมเราไปแล้ว เขาคิดถึงคุณอยู่ไหม เขาบอกว่ามีฟีลแบบรู้สึกดีๆกับคุณอยู่บ้างหรือเปล่านะคะ แปดเหรียญนะคะ Hermit มีค่ะ มีความรู้สึกดีๆนะคะ มีความรู้สึกที่คิดถึงนะคะ แต่ว่าไม่ทำอะไรค่ะ ใจมันก็อยากคุย อยากโทรไป อยาก แท็กหาคุณนะคะ แต่รู้สึกว่าไม่เอาดีกว่านะคะ เก็บไว้เป็นความทรงจำ เป็นความรู้สึกดีๆ เพราะว่าใจหนึ่งแปดเหรียญเขามองว่า เออเราน่าจะ move on กันไปไกลแล้วแหละนะคะ อืม บอกกับอีโก้ของเขาด้วยอะไรบางอย่างนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า ก็คิดถึงเก็บไว้ในใจ แต่ถามว่าจะวนกลับมาไหม มีไหม ขอดูซิ เขามีความคิดที่อยากจะกลับมาหาคุณหรือเปล่าในช่วงนี้นะคะ เก้าดาบนะ ไม่กล้ากลับมาแล้วค่ะ เขารู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น นะคะ ไม่ว่าเขาทำผิดหรือคุณทำผิดอะไรใดๆ ก็ตามที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ เขามองว่ามันจบไปแล้วแหละ มันคงกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะคะ อันนี้คือโอกาสการกลับมานะ คือน้อยมากนะคะ น้อยมาก เพราะว่าความคิดเขามองว่า เขายังไม่โอเคที่จะกลับมาแล้วมองว่าต่างคนต่าง อยากให้คุณไปเจอชีวิตที่ดีอ่ะ อืม ขอดูหน่อยว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง สิบไม้เท้า แปดถ้วย Nine of Cups นะคะ อืม move on เถอะ ในบางคนในที่นี้เขารู้ว่าคุณ คนรักเก่าของคุณบางคนในที่นี้เขาก็เหมือนรู้นะว่า คุณก็ยังไม่วางเขาลงอ่ะ ก็ยังรอ ก็ยังแบบมีความหวัง แต่สิ่งที่เขาอยากจะสื่อก็คือว่ามันนานมาแล้ว ทุกอย่างมัน มันจบไปแล้วนะ แปดถ้วยนะคะ ไพ่เดท เก้าดาบ Nine of Cups เขาอยากให้คุณได้เจอคนดีๆนะคะ ที่เหมาะสมกับคุณ เขาเดินออกมาจากความรักนั้นแล้ว เราเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ตรงนั้นนานแล้ว ดังนั้นเขามองว่ามันก็คือจุดที่จะต้อง ใช้ชีวิตใหม่ เริ่มต้นใหม่ดีกว่านะคะ อ่ะ อันนี้ไพ่ฝั่งเขา ต่อไปตัวคุณนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา คุณรู้สึกยังไง สิบถ้วย คุณรู้สึกว่าคุณก็ยังคิดถึงช่วงเวลาที่เรามีด้วยกันน่ะ เราอยู่ด้วยกันน่ะ คุณวางมันไม่ลงจริงนะ ขออภัย สิบไม้เท้านะคะ สี่เหรียญ ยังวางไม่ลง ยังคิดว่ามันยังมีความหวัง มันยังมีโอกาส ยังมองว่ามันยังมีหนทางอะ ที่เราจะสามารถวนกลับมาได้ อันนี้คือความคิด ความรู้สึก ความ ความหวังในฝั่งของคนว่ามันน่าจะมีโอกาส มันควรจะมีโอกาสแหละนะคะ แต่ในฝั่งของเขาคือเขามองว่าโอกาสตรงนั้นมันหมดแล้ว มัน มันแบบว่ามันควรที่จะต่างคนต่างไปแล้ว อันนี้คือตัวเราจะต้องปลดล็อกตัวเองนะคะ แล้วก็เคลียร์ energy ของตัวของคุณเองนะ ต่อไป ขอบทสรุปเลยนะคะ คนรอค่ะ คนรอรักเก่าชาวเมษ บทสรุปนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ อืม Queen of Cup นะคะ Knight of Cup เห็นไหม มีคนเข้ามาเปลี่ยนแปลง อะไรบางอย่างในใจคุณ เขาอาจจะเข้ามานะคะ เป็นคนที่ธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำเด่นนะ ธาตุน้ำ เอ่อ มีนกรกฎหรือพิจิกนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นไพ่ของตัวเองก็ได้นะ เป็นไพ่ธาตุไฟนะคะ อ่ะ มีคนเข้ามา คนใหม่ๆ เข้ามาเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างนะคะ แล้วก็ Wheel of Fortune เข้ามาเปลี่ยนแปลงนะคะ เข้ามาทำให้ ความรู้สึก ความคิดหรืออะไรต่างๆเนี่ยของคุณเนี่ยดีขึ้นนะคะ ทำให้คุณสามารถค่อยปลดวาง ความรู้สึกเกี่ยวกับคนเก่าๆ หรือความคิดความทรงจำเกี่ยวกับคนเก่าๆได้นะคะ โอเค อ่ะ ไพ่ความรัก จะบอกอะไร Love yourself first นะคะ รักตัวเองก่อนนะคะ engagement นะคะ จะมีคนที่ พร้อมนะ เข้ามานะ มองว่าคนนี้เป็นคนที่โอเคนะคะ สามารถเปิดใจได้ สามารถเปิดใจได้ separation คือการเลิกลา การแยกย้าย เหมือนไพ่ขึ้นมาเตือนที่บอกว่า ให้เรายอมรับความจริง ให้เรายอมรับว่าความเป็นจริงคือเรามีแค่ตัวเราตรงนี้ ตัวเขาก็คือตัวเขา เขาเดินในทางของเขาแล้ว เขามีการเริ่มต้นใหม่โน่นนี่นั่นแล้ว ดังนั้นมันก็คือความจริงที่เราจะต้องยอมรับว่า เราจะต้องผ่านมันไปให้ได้ แล้วเราจะต้อง เริ่มชีวิตใหม่ให้ได้นะคะ กลับมารักตัวเองก่อน แล้วค่อยไปเปิดใจให้กับคนใหม่นะคะ รักตัวเองให้ได้ก่อน แล้วค่อยรักใครนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูต่อด้วย สิบสอง ราศีนะคะ เมษถึงมีนเลย โอเค ตรงนี้ไพ่รวมๆตรงเนี้ย นะคะ อาจจะมองว่า ไม่กลับ มีท่าทีที่ไม่กลับนะคะ แต่เราจะมาแยกอีกนะคะ รายละเอียดอีกว่าแต่ละราศีเนี่ยมีราศีไหนที่มีเกณฑ์ที่กลับมาจะได้กลับมาในเดือนกุมภาหรือเขาอยากจะสื่ออะไรกับคุณนะคะ ผ่านไพ่บ้างนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เก็บก่อนนะ เก็บไพ่ก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค เรามาเริ่มที่เมษนะคะ คนเก่าของเมษ ที่เป็นชาวราศีเมษนะคะ ลัคนาเมษ ราศีเมษก็ตามนะ จะกลับมาไหมคะในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ห้าเหรียญ สิบถ้วย เจ็ดไม้เท้านะคะ อยากกลับมาไหม คิดถึงแต่ทำไม่ได้ค่ะ คิดถึงแต่ทำอะไรไม่ได้ อยากคุยนะ แต่เหมือนว่าเขาน่าจะมีปัจจุบันใหม่แล้วแหละ จักรวาลใหม่ของเขานะคะ ก็คือคนคุยหรือว่าคนที่เขากำลังคบคบดูดูใจอยู่ ดังนั้นมันเป็นจุดที่ เป็นอุปสรรคนะคะ ทำให้ไม่สามารถที่จะกลับไปได้นั่นเองนะคะ แต่ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงค่ะ โอเคนะคะ ต่อไป พฤษภ จะกลับมาหาเมษไหมคะ แปดไม้เท้า โอ้โห มีลุ้นนะคะ ว่าจะได้คุยกันนะคะ อาจจะเป็นเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตเนี่ยแหละ มีเกณฑ์ที่จะได้คุยนะคะ พูดคุยหรือเกี่ยวกับงาน ในบางคนในที่นี้ทำงานที่เดียวกันนะคะ เป็นคนเก่าแต่ทำงานที่เดียวกัน แต่แบบว่าเลิกไปแล้วไม่ได้คุยกันเลย ก็ในเดือนกุมภาก็มีเกณฑ์ที่จะได้คุยอะไรบางอย่างนั้นน่าจะมีโปรเจกต์บางอย่าง ร่วมกันนะคะ ต่อไปเมถุนนะคะ เมถุนจะกลับมาไหมคะ สามเหรียญค่ะ Page of Wands ค่ะ Empress โอเคค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมานะคะ ผ่านคนกลางนะคะ ผ่านคนกลางเป็นผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิงหรืออาจจะเป็นผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่หน่อยนะคะ นี่แหละที่จะได้คุยกัน อืม แต่ว่าต้องบอกก่อนนะคะว่าเขาก็คุย เขาก็มีแบบว่าเปิดใจคุยกับคนอื่นอยู่เหมือนกันนะ มีตัวเลือกอะพูดง่ายๆนะคะ แต่ถามว่ามีเกณฑ์วนกลับมาที่คุณไหมก็มีนะคะ มี มีค่ะ ต่อไป เมถุน เมถุนหรือยังอะ อ่ะ เมถุนผ่านไปแล้ว ต่อไปกรกฎนะคะ กรกฎสามดาบค่ะ อืม เขายังไม่โอเคอ่ะ เขายังไม่โอเคที่จะกลับมา เขาเสียใจ น่าจะเป็นเรื่องรักสามเศร้าปะ หรือถ้าไม่เรื่องรักสามเศร้าเนี่ย ก็น่าจะเป็นอะไรที่เลิกกันด้วยแบบว่าอะไรมันเจ็บปวดนะคะ คำพูดต่างๆนะคะ ซึ่งเขารู้สึกว่าถามว่าเขา move on ไหมก็ไม่ได้ move on โดยสิ้นเชิง แต่ก็ถามว่ากลับมาไหมก็ยังไม่กลับนะคะ ยังไม่รู้สึกอยากจะกลับมาเลยนะคะ รู้สึกว่า รู้สึกว่าไม่พร้อม รู้สึกว่ายังเจ็บอยู่ ต่อไปสิงห์นะคะ สิงห์นะคะโห Lovers สิบเหรียญนะคะ โอเคค่ะ อืม เขามีคนใหม่แล้วนะคะ เขามีการคบกันนะคะ หรือการดูใจกันไปเดทกันนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าที่บ้านน่าจะรับรู้รับทราบเรื่องการคุยกันของเขากับคนใหม่นะคะ ที่เป็นชาวธาตุลมเนาะ อืม ปล่อยกันไปนะคะ แปดถ้วยนะคะ เขาหันหลังให้กับอดีตทุกอย่างแล้วนะคะ ต่อไปกันย์นะคะ กันย์ สิบเหรียญค่ะ Ace of Cup ค่ะ เจ็ดดาบนะคะ หกเหรียญ เขามีการแอบส่องแอบดูคุณอยู่นะคะ คิดถึงคุณนั่นแหละนะคะ แต่ไม่แสดงออกนะคะ เพราะว่าเขาก็มีคนใหม่ที่คุยอีกใจหนึ่งคุณเขาก็ยังอยากคุยกับคุณอยู่ ยังอยากที่จะกลับมาหาคุณนะคะ แต่ว่าไม่ทำอะไรค่ะ นอกจากส่อง อ่ะ เป็นชาวส่องอย่างเดียวนะคะ ต่อไปตุลนะคะ ตุล Page of Wands นะคะ ห้าเหรียญ สองไม้เท้า Ace of Swords นะคะ Emperor <coughs> โอกาสที่จะได้กลับมาอาจจะน้อยหน่อยนะคะ ดึงเหมือนอยู่ไกลกันนะคะ อยู่ไกลกัน อยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างอำเภอต่างจังหวัดนะต่างประเทศนะคะ เหมาหมดนะคะ ต่างตำบลอะไรอย่างนี้นะคะ เออ ก็เป็นไปได้เพราะว่าดูเหมือนความ ความรักครั้งนี้ที่เขาจะวนกลับมา มันเป็นอะไรที่เหมือนจะต้องมานั่งเคลียร์ อาจจะต้องมาคุยกับอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบว่าให้มันเคลียร์ว่ามันเป็นยังไง ปัญหาคืออะไร คนในที่นี้เนี่ยอาจจะเลิกกันแบบว่า เลิกกันแบบงงๆนะคะ อยู่ๆก็เฟดตัวออกไปนะ อืม เหมือนตัวเขามีอะไรอยากจะบอก อยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ อยากจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะกับคุณนะ โอเค ต่อไป พิจิกนะคะ พิจิกนะคะ จะกลับมาไหม หกไม้เท้า โอ้ เป็นไพ่ที่โอเค แต่ว่าก็ไม่โอเคเท่าไหร่ มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ โอกาสที่จะกลับมานะคะ ก็มีแสงเรืองๆแล้วค่ะ เริ่มมีแสงเรืองๆนะคะ แต่อาจจะใช้เวลาสักหน่อย เขาหันหน้าหาคุณแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะแบบโกรธหันหลังไม่คุยหรืออะไรสารพัดเฉยเมยนู่นนั่นนี่นะคะ แต่ในช่วงกุมภามีนาเมษาช่วงเหล่านี้นะคะ อาจจะมีข่าวดีมีอะไรดีๆนะคะ เข้ามาเขาเหมือนจะเป็นห่วงนะคะ เป็นห่วงคุณอยู่นะ ห่วงนะ คิดถึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม แต่ก็ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะกลับมาแบบคบกันเลยนะ อืม เพราะว่าตัวเขาเองก็มีคนคุยอยู่เหมือนกันนะคะ มีตัวเลือก มีคนคุยอยู่เหมือนกัน ดังนั้น มันเป็นฟีลแบบมิตรภาพที่ดีอะ เออ ถ้าก่อนหน้านี้แบบโกรธเคืองอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้รู้สึกว่าก็ แบบว่าให้อภัยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็รู้สึกดีขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม ต่อไปค่ะ ธนูนะคะ นับไพ่แป๊บ ธนู อืม เจ็ดไม้เท้านะคะ โอ้โห โอเคค่ะ ไม่กลับค่ะ ไม่กลับว่าไม่กลับนะคะ อืม เขามั่นใจในตัวเองมากเลยอะ ว่าเขามีความสุขมากเลยในตอนเนี้ย เขาก็รู้สึกว่าเขายังไม่คิดที่จะกลับมานะคะ มองว่าอะไรหลายๆอย่างน่าจะเปลี่ยนไปละ เพื่อนคุณเพื่อนเขาครอบครัวคุณครอบครัวเขาอาจจะไม่ อาจจะรู้สึกแบบว่าไม่ค่อยโอเคกันสักเท่าไหร่นักนะ จากเดิมที่อาจจะเคยชอบอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันก็ไม่โอแล้ว เพราะว่า เขาก็มีคนคุยใหม่ มันไม่คุยแล้วแหละ อย่างเงี้ย คบแล้วนะคะ มีคนคบใหม่แล้วแหละ เป็นแฟนกัน เป็นการคอมมิตเมนต์กันเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไป ต่อไปนะคะ มังกรนะคะ อุ๊ The Sun นะคะ อืม เขามีการเริ่มต้นใหม่ไปแล้วแหละ มีการคบ มีการเดทกับคนใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กุมค่ะ แปดไม้เท้า Page of Swords เจ็ดถ้วย Empress นะคะ อยากคุยค่ะ อยากกลับมาคุย อยากจะรู้อะไรบางอย่างในชีวิตของคุณนะคะ คุณเป็นยังไงบ้างโน่นนั่นนี่นะคะ แต่เขาก็มีตัวเลือกใหม่แล้วนะ โอกาสกลับมาคบไหม มองว่าไม่ใช่กลับมาคบ แค่กลับมาคุยอะไรเฉยๆ กุมนะคะ โอ้ ห้าดาบ สี่ไม้เท้า Strength สิบไม้เท้า เออ เขาก็เสียใจอะนะ ที่เลิกกันไปอะ แต่มันเลิกปุ๊บมีใหม่ปั๊บเลยอะ เขาก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ เอ่อ ความสัมพันธ์ปัจจุบันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ ต้องรับภาระทุกอย่างคนเดียวในความสัมพันธ์นะคะ อืม เหนื่อยใจ มีนค่ะ เพเอ่อ King of Swords นะคะ Ace of Cups สามเหรียญ เอ่อ สามถ้วย สามไม้เท้านะคะ The Moon Temperance ยังไม่กลับมานะคะ เพราะเขาเจอความรักครั้งใหม่ แต่มันมีมากกว่าหนึ่งคน ถามว่า ลักษณะ ความรู้สึกความคิดสถานการณ์เขาโอเคไหมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ค่ะ The Moon นะคะ เป็นอะไรที่ไม่เป็นไปตามหวัง ไม่เป็นไปไม่เป็นไปตามที่คิดไว้ ไม่เป็นไปตามที่คาดไว้นะคะ มีโอกาสที่จะ <coughs> ผิดหวังจากอะไรบางอย่างที่เขาเขาเล็งอยู่หรือเขาแบบว่าต้องการนะคะ โอเค คลิปนะคะของเมษก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ